ทาเล็บ ทาเล็บสีเล็บมือทาปากให้แม่เล่าก่อน ฝ่ายผูกแขนพวก ฝ่ายผูกแขนกับฝ่ายผูกแขนไม่ไหม้ผม
เอาคันแม่นนั่นแม่ตะเคียนมันคือสิเป็นลักษณะที่บ่แม่นดอก
บ่แม่น ไม่
แม่เบิ่งจากสีฝ่ายผูกแขน
ไม่ไม่ไม่
เออก็เฮ็ดซื่อๆนี่แหละนี่
มันก็เขาเอามาโปวดใส่ไว้เฮาซื่อ
เออลูกจริงๆว่ามีดอกเพิ่นบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าคนกลางแกล้งเฮ็ดเนี่ย แกล้งหาฝ่ายมาเฮ็ดแล้วก็ให้เฮาแบบว่าตกใจไหม ให้เฮาตกใจยากจริงๆแล้วบ่มีพิษมีภัยดอก
บัวพ่อรู้สึกว่าก็รู้สึกบ่ได้กังวลหยัง
แม่ก็แม่เห็นแล้วแม่ก็บ่ได้คนยิงลูก
บ่ได้กังวลหยังจังไดก็รู้แต่รู้สึกว่าคือแบบคือจังเล่ามาถือกิมมาจากหยังไปซื่อ
ว่าเนี่ยไม่คือเขาลงหยังไปอยู่นี่
แต่เป็นญาติกัน
แม่นครับแม่น
ก็ลงญาตินั่นล่ะลูกแต่ว่าเป็นโรคญาตินี่หมายถึงว่าแต่โดนแล้วล่ะ
แม่นก็คิดว่ามันก็มีแหละ
แม่นญาติเก่าก็น้องเล่าล่ะ
มีแป้งมีหยังทาตลอด
จะว่าฝ่ายเนี่ย ฝ่ายนี่ไม่ไหม้เลยเออผูกไม่ไหม้
แต่ว่าพวกแป้งพวกหยังนี่ทาตลอด
ลิปสติกนี่ใหม่ไหม
ก็น่าจะ
หรือว่าคุณจะเจตนาเอ้ยกระทะ
แป้งนำเหรอแป้ง
โอ้ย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 กระเทียมกระเทียมไม่เล่า
เขียนกับพ่อก็เขียนบ่แม่นบ่แม่น
บ่
เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่เป็นจังซี่แม่น
เหมือนกันเป็นรูปปั้นคือจังน้ำรีสอร์ทที่
อันนั้นล่ะอยู่นำรีสอร์ทอยู่นำอัน
แต่ว่าอันนี้คือเป็นไม้แทน
นั่นแหม เป็นรูปปั้นอยู่นำรีสอร์ท
โอ้มันหัวกระทะอยู่นี่เนาะ
ที่เขาเจ้าเอาไปอัน เอาไปแต่งเขาเจ้าไปแต่งไว้นำอันนั่นน่ะของเก่าน่ะ บ่มีหยังดอก แม่ผู้ขนรูปนี่แม่ซื่อๆอยู่โอ้
อ๋อ แล้วแต่ว่าน้ำมันหรือยังอะ
เออบ่เฮ็ดดอก
ไป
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 เอาไป
ไป
ดูยังอยู่นี่
ไปครับ
ไม่ใช่ว่าเพียงของท่าน
นี่เดี๋ยวบอกว่าบาปแล้วไปไปเดี๋ยวเราบ่ปิดนี่หยัง
อ๋ออันนี้ล่ะ